ขอให้โมดลจิตดลใจ ใครบางคนถ้าเกิดว่าเรื่องไม่จริงสำนวนออกมาเป็นเรื่องไม่จริง
อืม
ขอให้มันมีอันเป็นไปที่ต้องเกิดให้เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นได้
ไปเมื่อวานนี้ผมเห็นพี่นาโพสต์
ค่ะ
เรื่องไปขอพรที่ท่าเรือเหรอครับ
คือทราบมาว่าคดีเนี่ยจะปิดวันที่ ยี่สิบหก นี้นะฮะตำรวจจะสรุปสำนวนแล้วก็สรุปคดีเมื่อวานนี้ก็นัดกันมีแตงโม
ครับ อืม
โมเอ้ยไม่ใช่แตงโม
โมอามีนา
โมอามีนา แล้วก็ฮิปโป
ครับผม
แอนนาพุดเดิ้ลสี่คน
อืม
ไปหาแตงโมซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปขอแตงโมบอกว่า ยังไงก็ขอให้โมอ่ะนะฮะ ดลบันดาลดลจิตดลใจสิ่งขอให้โมเราเชื่อว่าวันนี้โมเป็นนางฟ้าโมมีพลัง ขอให้โมดลจิตดลใจ ใครบางคนถ้าเกิดว่าเรื่องไม่จริงสำนวนออกมาเป็นเรื่องไม่จริง
อืม
ขอให้มันมีอันเป็นไปที่ต้องเกิดให้เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นได้ เข้าใจใช่ไหม
ก็คือให้เกิดความยุติธรรมที่สุดกับคดีนี้อะเนาะ
ใช่แล้วก็หลายคนบอกว่าเนี่ยคือวันก่อนหมอปลายสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับไม่เจอโมมาหลายวันแล้ว
ครับ
ตัวเราเองเนี่ยตอนแรกเราก็กังวลนะเราพูดตรงๆเราก็กังวลเวลาที่ใครมาพูดเกี่ยวกับว่าโมโดนขังโมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเราเองเราเครียดนะความที่เราเป็นเพื่อน
อืม อืม ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งเลยเราขอเชื่อมั่นเลยนะเราพูดเลยว่า คนดีอ่ะตายไปก็ต้องได้ดี
อืม อืม
แม้ว่าอยู่บนโลกใบนี้อาจจะเจอกับความทุกข์ระทมขมขื่นหลายๆเรื่อง
ครับ
แล้วก็ฝ่าฟันมันโดยตลอดแต่เราเชื่อว่าพอตายไปอ่ะพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งคนดีๆแบบนี้
อืม
เอาไว้ต้องถูกกักขัง
อืม
แอนนาเชื่อว่าโมจะอยู่ในภพภูมิที่ดีแน่นอน
ครับ แล้วผมเชื่อว่าคนประชาชนก็เห็นถึงความดีความน่ารักของพี่โมที่ผ่าน
ใช่ คือเมื่อวานเนี้ยคือโมมินาเนี่ยเขาตั้งใจทำ YouTube
อืม
พวกเราก็ไปช่วยกัน
อ่า
ก็บอกว่าไปไหนดีล่ะก็โมมินาเขาก็ไปช่วยหมาแมว
อืม
หมาแมวที่เป็นพิการนะฮะแล้วก็ไป ท่าน้ำตรงท่าน้ำเนี่ยพวกเราก็คุยกันว่า แอนนาเองเนี่ยไม่ค่อยอยากไป
อืม
ถ้าไม่จำเป็นแต่เราก็สัญญากับโมไว้ว่าวันนั้นนะพูดคุยกันแล้วก็สัญญาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปท่าน้ำนะ
อืม
กลับไปพูดไปคุยเมื่อวานนี้ก็ไปคุยก็ไปพูดบอกว่าเธอถ้าตรงเนี้ยมันโอเคแล้วอ่ะเธอไปที่ที่ดีกว่า
อืม
เธอไปอยู่กับพระเจ้าดีกว่านะแล้วก็ปล่อยตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืมนะก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนนะเนาะแล้วก็
มีหลายคนพูดตลอดนะว่าไงรู้ปะเธอทำไมเธอยัง move on ไม่ได้อีกหรอ
เอา
มันมันไม่สามารถพูดเป็นความพูดออกมาได้ว่ามัน move on ยากมากเพราะว่า เพราะอะไรรู้ปะ เพราะก่อนตายเราสนิทกันมากก่อนที่โมจะไปโมพูดสั่งเสียอะไรไว้หลายอย่างแล้วก็ ก่อนจากกันไปอ่ะก่อนที่เราจะจากกันอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรากำลังเชื่อมกลับมาดีมากๆอ่ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นความเสียใจอย่างหนึ่งไง
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะฮะ ตอนนี้ทำใจได้หมดแล้วค่ะทำใจได้หมดแล้วดีขึ้นแล้วแล้วก็
ครับ
move on ได้แล้วแต่เพียงแค่ว่า บางบางโอกาสบางโมเมนต์อ่ะ
ก็นึกถึงก็นึกถึงก็ไปหาใช่ไหม
มันก็ยังมีนึกถึงใช่อย่างพี่ไปเมืองนอกไงพี่นึกถึงเลยว่าถ้าวันนี้เธอนั่งข้างๆฉันเนี่ยแล้วเปิดเพลงร้องเพลงด้วยกันคงสนุก
อืม
อะไรแบบนี้นะฮะ
เผ็ดมันส์บั บันเทิง